ว้าวว้าวว้าว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเหมือนเดิมนั่นแหละเออไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปไหนอะ <laughs> รอนานด้วยตกแม่งคว่ำเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นกับคนอื่นเหมือนเดิมนะ ก็คือ แต่เมื่อเช้าก็เล่นกับเพื่อนนั่นแหละแต่เพื่อนมันไปนี้ เพื่อนมันขี้เกียจเล่นแหละก็เลย เล่นกันเล่นนะ ไม่ใช่แล้วเราก็เพิ่งทำคลิปนะก้ามหมีก้ามหมี <laughs> กัมมี่ อะไรก็ไม่รู้ นะทุกคน โอ้ย ชิมชิมิลาคันซี ชิมไม่ชอบแน่เลย ดู โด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 วี อืมอืม งอนละงอน โอเคเอาโบเบตก็ได้อยู่กับโบเบตก็ได้อะ สี่ห้าหกเอ้ย อ๋อ ห้าหกเจ็ด แปดเหลือสี่คน ต้องการสี่คนเว้ย เข้ามากันหน่อยดีอุตส่าห์มีกูปะเนี่ยมีสายล่อนะเนี่ย เฮ้ย อียา ว้าวเหลือสาม เอ้ยเป็นเววาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วเหลือหนึ่ง อ่าเราจะไม่พิมพ์นะเราจะพิมพ์ในลิฟต์นะ โกหรือยัง หายไปไหนทั้งคนนะ ว้าวเยี่ยมทุกคนแหละ เล็กมากด้วย น่าโอเค โกเลยไหม เร็วจะไปไหมเนี่ย ไอโบเบตเออเหรอ เออกินด้วย อืม เยี่ยมรู้อีแม่เอ้ย เว้ยเอ้ย เกือบแล้วไงล่ะ พิมพ์แม่งเลยใน เอ บี ซี เนี่ย คนจึงอะคาฟู วันนี้เป้าหมายของเราก็คือชั้นที่สิบประมาณชั้นที่สิบอะแต่เราจะไม่รอเลยเลย <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะไปสายรอดแต่เราก็ไม่รอดทุกตลอดนะเว้ยเพราะว่าเผื่อเราจะมีหน้ามาทำไงอะ เป็นตัวนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าเธอไม่เป็นฉันจะต่อย ปึ้งปึ้งเนี่ย มีสายล่ออีกคนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อุ้ยมีสี่คนเว้ย มีสายปั่นหนึ่งเว้ยเอ้ย มีสายปั่นสาม ได้แล้วมันแหลกอะ เยี่ยม โอ้ Jesus Christ อืมเก็บของเลยเพราะเราเป็นสายล่อ เก็บแม่งหมด เอ้ย อืมว้าวว้าวว้าว อืมไม่มี โบเบดเหรอ เฮ้ยไม่ใช่โบเบดว่ะใครวะเอ๊ะโบเบดหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ ฟินเธอไม่ปั่นฉันฉันปั่น เราจะปั่นเครื่องเสียงเออเสียงมากด้วย ว้าวนะครับ คุ้มค่านะครับเยี่ยม อะไรวะเนี่ย แค่เราตายไปเลย ปิดคลิปเลย ไอ้ฟินแม่งเลือกเลย นามีนามีนา ปล่อยฟินแม่งมัน อืม อืม ตายแน่ๆฉันฉันฉัน อืม มันชอบแลกอะฮะตบหัวคว่ำเลย เอ๊เน็ตกากบ่ะเออ เอาใหม่ สร้างกลุ่มใหม่ ถ้ามันไม่ได้ เออก็จะไปเล่นเกมอื่นแล้วนะทุกคน พูดจริงด้วย ไม่พูดเล่น ยังไงอ่ะ มันก็ต้องเล่นต่อไปจนกว่าจะถึงเป้าหมายชั้นที่สิบโบ เราก็เคยขึ้นชั้นมาถึงประมาณชั้นที่สิบอะนะ นามีนามีนาก็ก็เจอนาที ว้าว มันโคตร double lag เลยนะ โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแต่มาอยู่ในตัวเนี้ยเออคืออะไรวะ เอออ้าวเออแหลกเข้าไปเออแหลกแหลก เออแหลกจัง อืมไม่รู้ดีดิ เป็นไม่ได้ด้วยอ้าว อืม อืม โอ้ยมันทำไมมันแลกอ่ะ เว้ย ต้องแก้ปัญหาออกแล้วก็ไม่ตบ โอเค เอาใหม่ อยากลองเล่นเกมอื่น ทุกคน มาเล่นอันนี้กันดีกว่า ลองดูนะจ๊ะ
ใช่
ไม่เสียอะไรบ้างวะอืม อืม จะจม อุ้ยทำไมอะเชื่อมต่อไม่สำเร็จแล้วมันมา เน็ตกากเหรอ อืม
I can, I can be a freak every day of every week. I can, I can be a freak.
อ่ะ อันนี้เข้าใหม่แล้วนะทุกคน อันนี้เข้าใหม่แล้ว เข้าใหม่แล้ว สติให้ดี โอเค เอานะ
I can be a freak. I can, I can be a freak. I can, I can be a freak every day of every week.
เอ อ
I can, I can be a freak. I can, I can be a freak. I can, I can be a freak every day of every week.
อ๋อรู้แล้ว
I can, I can be a freak.
พุ่งเข้าไปเลยปัง
I can, I can be a freak. I can, I can be a freak
จื อ จือ ดูสกอ
every day of every week. I can, I can be a freak. I can, I can be a freak. I can, I can be a freak every day of every week.
กระโดด เลยวะเนี่ย โอ้ว้าวเห็นรู้ละอืมอืมอืมจ้าอืมตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย จ้าจมีจ้าจมีจู จ้าจมีจ้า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  จ้าจมีจ้าจมีโต ไม่เก็บไหม เอาใหม่อะ เอาใหม่นะเล่นเกมนั้นดีนะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวถ้าเล่นเกมนั้นดีเสร็จเราจะไปเล่นอะไร นี่เราจะมาเล่นอันนี้นายตูดตูดตูด ตูดตูดตูดเออใช่นายตูดตูดตูด อะไรวะ เราจะลองเล่นคนเดียวนะเพราะว่าเราอยากเล่นคนเดียวมากเลยถ้าเล่นกับคนอื่นมันรำคาญมันชอบแย่งคนอื่น ของอ่ะอืม ตอนนี้เป้าหมายเราจะชั้นที่ห้าก่อนถ้าห้าปุ๊บก็สิบ ถ้าสิบปุ๊บก็สิบห้า เออประมาณนั้นอะ คือ เราอะเกือบถึงแล้วอะคือมันเกือบถึงแล้วว่า มันเกือบถึงอะไรเกือบถึงชั้นที่สิบห้าแล้วไปอยู่ทางชั้นที่สิบสี่สิบสี่เจอเชลลี่โดนเชลลี่ฆ่าตาย เยี่ยม เยี่ยมมากด้วย จุ่ม เฮ้ยเขาดัน เขาดันนี่ เฮ้ย สึกมาสึกมาบอยสึกมาบอยสึกมาบอย แกจึงไงนี่โลโลลาเลโลโลเลียมาบอย สึกมาสึกมาบอยสึกมาบอยสึกมาบอยอย่าไปไกลดิซาลายไปกิสโตเดโซมา ซีมาซีมาบอยซีมาบอยซีมาบอย เนนูนายนี่ลูลูลาลิลูลูเนียมามวยเราไม่เอากระเป๋าทีแกน ไม่เอาดีกว่า อยากก็อยากนะใส่ของใบนี่อ่ะ อืมอยากก็อยาก แต่เดี๋ยวคราวหลังเนี่ย วิชิชาติโพส ตาตาตา อ้าว ทูโด อ้าวหายไปไหนหมด แม่ทุกคนเก็บกระดิ่งเลย ตัวนี้เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ เป็นเลย แล้วก็ละอี ว้าย อืมเราชอบมีนายบอกเลย You are my sunshine my my sun ใช่ You make me happy อุ้ยไม่เก็บเราจะไม่เก็บอะไรทั้งสิ้น เฮ้ย เงียบๆ นั่นใครตุยสแควป อืม ไม่นะพี่สาวฉัน อ่าไงเห็นจนได้ เอ้ย วิ่ง วิ่งไปเลยสแควปเอ้ยเอ้ย ตายเต้นอ ตัวเชื่อยังว่าเราเป็นสายรอดแต่ก็ไม่สายรอดที่แท้จริงอะ คือมันไม่รู้แล้วอ่ะว่ามันว่ามันจะว่าไงอ่ะ ตอนนี้เราจะช่วยจีจี้อย่างเดียว ไงจีจี้ตุยและ จีจี้ตุยโย โยยนาวามิซูเปอร์แมน สวยละ ชิดชาก็ตาย เอาตัวคนเดียวก็ได้วะ ปั่นได้นิดเดียว ชิชาทำไมเธอปั่นได้นิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวชั้นสองเนี่ยเราก็คงตายอ่ะ ลองเล่นคนเดียวดู เผื่อมันอาจจะได้นะทุกคน เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเล่นกับเพื่อนตลอดเลย เราจะไม่ค่อยเล่นกับ เราจะไม่ค่อยเล่นคนเดียวอ่ะเออ แต่ถ้าเป็นห้องไฟดับอ่ะเอออันนั้นตายแน่ๆถ้ามันไม่ใช่ห้องไฟดับอ่ะอันนั้นก็แล้วไป แต่นี่มันห้องไฟถ้ามันถ้ามันเป็นห้องไฟดับเออซวยเลยอันนั้นอ่ะ ตายหมดเลยอ่ะ นี่เห็นไหมกูเชื่อยังว่ามัน ตาย ตาย จะตายหมดเลย ขายของงูอ่ะ ขายของงู ทำไมมันตายกันอย่างนี้ งงไหม ขนาดเชลลี่ยังมีรีโมทวีนะเว้ย จริง แต่เชลลี่ยังมีโหมด ยังมีรีโมทวีอ่ะ ถ้าแม่งคนไม่ไม่มีของอะไรสักอย่างเลยอ่ะอันนั้นอ่ะตายเลย ดูดิเอ๋ยมาทำไมจ๋า ใส่หัวผมเลย เราจะไปปั่นที่เครื่องไกลๆก่อน ยาวกรุ๊ปโนกรุ๊ปโนกรุ๊ป เดี๋ยวนาวามิซูเปอร์แมน คือมันไม่อยากเล่นกับเราอะ อุ้ยทูโด มาทำไมลูกเอ้ย เว้ย วู้ วู้ไม่เห็นแน่วะ ไม่รู้ โดเอ้ยอย่าเพิ่งมาทางนี้เด้อลูก เด้อสัว เนี่ยตอนนี้เราควรมองแบบนี้ <laughs> ไม่เสียวสันหลังเลยไม่รู้ ลูกเอ้ยอย่าเพิ่งมาเด้อ อย่าเพิ่งมาเด้อสู นั่นไงตัวอย่างมา โย นาวามิซูเปอร์แมน โอ้โหแม่งไอ้ดักสองทางอะ บ้ามากดักสองทาง โคตรที่จะบ้าเลย เครื่องแรกก็ยากแล้วเครื่องที่สี่จะขนาดไหน ไป เออ ยังไงเราก็ต้องเจอบูเบตให้ได้เหลือแค่ตัวเดียวอะที่เรายังไม่ได้เจอเลยใช่ โอ้น้ำหมึกน้ำหมึกอืม น้ำโปะมัมมัม มัมมัมกู๊ดบอยกู๊ดบอยมัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากอะไรวะ มันทำไมวะ โย นาวามิซูเปอร์แมน มาทำไมลูกเอ้ย อีลา เงียบเงียบเงียบอ้าวหยิบไม่ได้ด้วย อู้ต้องเจอกับลูดี้แล้ว stamina หมด โอ้ย ปวดหัวเลย เอาเอาให้ค่าดีกว่าแต่เราจะไม่เอาทูโดค่านะ รอให้ทูโดนั่นไงมันมามันมาเว้ยมันมาเว้ย stamina เอ้ยลูกเอ้ย จะรอลูดี้ให้ให้ ถ้ามันมาทางนี้ก็คือดีเลย ซูเปอร์แมน ลูกลูก ลูก วิ เอา มุ้ย วายวายนี่ดูเราเลย ฉันจะไม่ให้ทูโดเธอฆ่าฉันจะให้ลูอี้ฉันฆ่าจ้ะ ฉันไม่เอาเธอหรอก เย้ กระดิ่งสุดท้าย มันตุยอยู่ไหม เออให้ดูโดฆ่าดิ ให้ใครก็ได้ฆ่ามา เออ ยังไงต่อ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปเรานะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เออ รอนี้ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ